เสียงหยังเนาะบาด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่อลดารถขุดคือเก่าครับผม โอ้ทีมงานนี่คืองานหลายแท้3 มื้อแล้วยังบ่ทันได้หยุดได้เซาอยู่ครับ เฮียตั้มอยู่ทีมไหนนี่เฮียตั้ม อยู่ทีมไหนนี่คือไปสู่ทีมมาโลด
ทีมงานเที่ยงธรรมคอนสตรักชั่น เที่ยงแล้วค่อยทำ เที่ยงธรรม
เที่ยงธรรม โอ้ย3 โมงกว่าแล้วกำลังตักสำพ่อมันตักหลายมือดอก ไปรอหมู่มันครับเพิ่นว่า โอ้มื้อนี้เร่งเครื่องเต็มกำลังเลยเสียนะ เสียนะมือจก เต็มเรียบร้อย อ๋อ กันต่อไปเข้ามาแล้วครับ คอกสูง อันนี้เป็นรถที่เอามาจากภาคใต้ครับผม รถคันนี้ ป๋าเพิ่นเอามาจาก ภาคใต้แต่ก่อนเพิ่นอยู่ภาคใต้ รถอยู่เขตภาคใต้ส่วนมากกะกระบะกะสิทรงนี้แหละครับผม เป็นกระบะรั้ว มีฮั้วสามสี่ฮั้วนะครับ ส่วนมาก อ๋อ เฮียตั้มมานำเขาคือกันบาดนี้ ไปไสอะ ฮะ มันคือบ่ซื้อ คือไปเซ็น ครับท่า โอ้ย สิได้รับจ้างอยู่แล้วซั่นมื้อนี้ <laughs> โอ้ย งานหลายแฮงเสี่ยตั้ม ทั้งขับรถพ่วง ทั้งขับรถดั้ม อ๋อ บ่รวยปีนี้ บ่รวยจักเทื่อ โอ้ ฮอด ปาดโธ่ ชุดออฟฟิศเพิ่นแหม ชุดเข้าออฟฟิศ ถอดออกติล่ะตัวนี้ <laughs> เอา ไปลงหม่องใดพ่อใหญ่ หม่องใดเนาะบาดนี้ เดี๋ยวขับจ้างเฮียตั้ม พอได้เงินซื้อกาแฟจักร้อยก่อนครับมื้อนี้
มาเร็วอยู่บ่
บ่ อยู่นี่ล่ะ โอ้ย รถก็ให้ขับให้ ยังสิยืมรถอีก กำไรเบิดปีแล้วแนวนี้ อ๋อ เต็มเรียบร้อยแล้วครับ พอหอมปากหอมคอ ฝากติดตามนำครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ